รยากาศที่มุกดาหารค่ะคุณผู้ชมค่ะที่หอประชุม 250 ปีมุกดาหาร สถานที่เลือกตั้งกลางนอกเขตเลือกตั้ง เขตเลือกตั้งที่ 1 จังหวัดมุกดาหาร ทางคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ได้ดำเนินการเปิดหีบเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ประจำปี 2569 อย่างเป็นทางการ ภายหลังจากการเปิดหีบก็มีประชาชนพ่อแม่พี่น้องทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้ามีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแสดงบัตรประจำตัวประชาชนมาลงซื้อรับบัตรเลือกตั้งตามขั้นตอนก่อนที่สิเข้าคูหาค่ะเพื่อเฮ็ดเครื่องหมายกากบาทลงคะแนนและก็ย่อนบัตรเลือกตั้งลงในหีบต่อหน้าคณะกรรมการประจำหน่วยและก็ผู้สังเกตการณ์บรรยากาศอยู่ที่มุกดาหารเพิ่นว่าบรรยากาศทั่วไปเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคอยอำนวยความสะดวกและก็ดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดตลอดการลงคะแนนเสียงค่ะสำหรับประชาชนนะคะที่มาใช้สิทธิ์หลายรายเพิ่นก็บอกว่าเลือกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเนื่องจากว่ามื้อเลือกตั้งจริงติดภารกิจค่ะและต้องการที่มีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางอนาคตของประเทศก็เลยมาใช้สิทธิ์ของเจ้าของบ่อยากให้เสียสิทธิ์นั่นเอง และก็นายชลิตทิพย์ค่ำนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารก็ได้เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตณหน่วยเลือกตั้งดังกล่าวคือกันค่ะทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้จัดเตรียมมาตรการอำนวยความสะดวกรวมถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยในการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความสุจริตโปร่งใสและก็เป็นธรรมค่ะ